ปาก
ผัดเผ็ดปลากระเบนครับ
เดี๋ยว
ผัดฉ่าก็ได้ครับ
กั้งมัน
เป็นจังไหนยาย นั่น <laughs> ครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้เขาก็ได้ปลากระเบนไงครับพี่ครับอุ้ยพูดแล้วครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ พูดแล้ว ของแท้เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขาเสร็จเมนูอย่างก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาหงายท้องให้เบิ้ง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
หงายท้องให้เบิ้งมาเอานี่เอา
เอ้ยพูดแล้ว อันนี้ปากมันเนอะ
อันนี้ปากเขาเด้อเบีย
โคตรเย็นเลย
ติดตามครับพี่น้องครับ โอ้เบิ่งขั้นตอนชำแหละครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่แห้งเนาะพูดล่ะ เฮ็ดยากอยู่เด้อนี่
ให้เขามาใส่
มันที่ถือโฟม
ปลามันก็
สิคั่วสำบายเนาะ
ได้กินจะบ่ยาย
บอกบ่เคยคนเห็น
บ่เคยเห็น
หากก็เห็นนี่
อันนี้หางเขาบ่ไห้มาเขา
เขาก็
บ่ให้ได้หางแพง
เขาได้โตเขาได้โตเขาบ่ให้หาง
เขาก็แพงแท้
เออแพงเขาก็บ่กินหรือเขาก็กินแต่อันนี้มัน
เขาบ่แพงเลย สมัครแล้วก็ปลาฝา
มันสิเนื้อหลายขนาดนี้เนาะ
พิมพ์มันผมกินพิมพ์มันนี่
โอ้ยตับยังมาใหญ่เด้ตับบ่กูเบ้อ
ตับแล้วนั่น
โอ้ยกูล่ะ แซ่บได้ยาย ผัดกะเพราอย่างเดียว มื้อนี้
ตับหั่น
ผัดเป็นเนื้อมันแหละครับ
เย้
ติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อสิผัดฉ่าเนาะทูเบอร์เอิ้น ผัดฉ่าปลากระเบนหรือผัดกะเพราแบบลาวๆห้อยแหละครับ โอ้ยตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
โอ้ยเย็นมือ
จักร้อยเลยเนาะ
เบิ่งคักๆครับมันจะชัด แต่ขีบสองขีบก็กินได้หมดแล้วพี่น้อง ขีบใหญ่อีหลีเด้
นี่
โอ้ย
ช่วงบน
บ่ล่ะ ตับตึงพุง
ช่วงล่างได้บัด
เอา
นี่อหย่างมาใหญ่ๆตับมันบ่
กระเพาะมัน
กระเพาะ
ครับ
เออ
พุ่นตับมันจะพุ่น
เอาอันนี้ออก
เอาเออพุ่นล่ะตับโอ้ย
โอ้ยใส่ด้วยนี่
อ้วนเออ
ใส่ด้วยนี่
ปลา
โอ้ใส่มันแข็งเว้ย
เอาดึงออกไปเบ้อเครื่องในไปตั้งหาก เอา
ยั่วเธอพุ่นอ่ะตับมัน
ปาดปีกข้างเทิงแล้วก็ขั้วหลังออกกันละ ตามสูตรมัน โอ้ยครับสุดยอดครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับติดตามเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับ เชฟมืออาชีพเขาครับ ลุงหลักเขาครับ
คือปัดมาเขาหลักขามา
สวัสดีครับ
ตรงนี้เอเล่เขาครับครับ
ครับมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> กำลังซอยครับตอนนี้ ซอยปลากระเบนเนาะครับ โอ้ยกินเพียงเดียวก็เบิดแล้วพี่น้องตัวใหญ่โพด เนื้ออยากหยาบแน่เนาะลุงเนาะ ซอยหยาบตัวใหญ่
หางแข็งว่ามันหยาบตัว
แม่นวะ
สุกแล้วมันยังว่าบ่หยาบนี่หนังมันนี่ วันปิง
ได้การขนาดเลย มื้อนี้ให้เอาเฉพาะ เนื้อปีมันก็พอเนาะมื้อนี้ กินบ่เบิดดอก เบิ่งเครื่องปรุงครับพี่น้องครับบัดนี้
ผมก็ต้มไก่
นี่ครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงเขาก็มีตะไคร้กระชาย พริกไทยสดเนาะครับ กระเทียมใบกะเพราครับ ครับพริกแกงนะครับพี่น้องเนาะ
อันนี้มันต้องต้มยำ
นี่ครับ
ต้มยำสำนึงคือจังซี่
อ่านเหลืออะไรจะหาเพิ่มมาด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอดครับ
เตาเก็ตรถ
นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการตำเครื่องปรุงครับ มันครับแจ็คกี้เฮากับเด็ดดอกพริกแล้วครับ
เดี๋ยวครับ
ของแท้เลย <laughs> พ่อโคง
มาจากงานมึงยาเนี่ยอันนั่น ทีมงานทู่ตาม
ใช่ล่ะกระเทียม
ผัดปลากระเบน
โอ้พอหรอบ่
ผัดปลากระเบนเด้อเพิ่นท่าน
มันไม่ส่งมาล่างนอนมาส่งล่างกับปรุงอีกเลย บ่ต้องห่วงดอก
เอาไปเพชรบ่ครับกุ๊กว่าจังไดครับ
ใส่จะเครื่องนึงเท่านั้นพริก
เครื่องนึงมันบ่
เผ็ดๆเลย เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเด้อ
ได้เหรียญส่งลุงคือแห่นี่
ตอนการตำเครื่องปรุงครับ
ส่งมัน
ตามนี่
ฮะ
อย่าให้แม่บ้านทางอื่นได้ยิน
เป็นหยัง
เขาสิติดใจ
เว้ย
ตอนใส่กุ้งพุ่นน่ะ ซาตุหนวดสันติสุก เออซาเงากว่าหมูน่ะ
ซอยจังซี่เด้อครับเด้อซอย แต่ว่าหากบ่แม่นซอยทีๆจังซี่เด้ คันซอยทีๆก็คือว่าซอยนั่นเด้
เข้มก็ไม่
ใส่นี่
มันเข้มปางกินตอนมันก็เข้มหมด มันไม่สม
ซอย
บ่ได้บอกว่าให้
ที่ตำ
ซอยจังซี่มันบ่แม่นซอยจังซี่ซอยจังซี่มันซอยผัด
ของบ่คิดว่า
แต่ว่าซอยนี่
บ่ได้ต้ม
ซอยโบราณ
บ่แดกเข้าไป
ซอยจังซี่ซอยโบราณ
เข้าไปบ่
ผู้เฒ่าเขาเจ้าบอกมา
ซอยผัดคือเก่าอะ
ก็ใส่ผัดคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่ามันสิหอมกว่ากันเด้
นี่ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนี่ สากนี่ของแท้ด้วยครับนี่
โอ้อันนี้มันใหญ่
สากอันนี้40 ปีแล้วครับไอเรียมา
สากคนเด้อครับสากคนเด้อ
เอาจนจิ้วแล้วนี่ใส่ง่ายมาโดน นี่ครับพี่น้องครับ พริกไทยเขาก็เด็ดรูดออกนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับจะกินง่ายครับ
หอมกลุ่น
หอมกลุ่นละมุนละไม
บาฟุกเขาเด้อเดี๋ยวไปฟุก <laughs> เมนูนี้บ่าวฟุกด้วยครับ เป็นผู้จัดการมาครับ
นำเสนอครับผม
เออ เสนอเมนูไหนอีสานบ้านดอนนะครับ
ส่งมาแต่ภาคใต้มากินอยู่อีสานเลย
เออ ของแท้เนาะ <laughs> นี่ครับ ดูกันครับพี่น้อง
ขอโทษครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
จักเค็มนั้นไผสดกิน
สูตรนี้พริกแกงให้
แกงเนาะมันหึน
ตำใส่กันเลยนะครับเด้อ กับเครื่องที่เฮาเฮ็ดครับ
บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่หลายมันบ่แซ่บ
บ่
เพราะว่าพริกบ้านเฮามันแซ่บอยู่แล้ว พริกบ้านเฮา
เอาเครื่องลาวๆ เฮาเนาะ
กระเทียมบ้านเฮา เครื่องลาวๆ บ้านเฮา
เริ่มแล้วครับพี่น้อง
เริ่มสิฮ้อน บ่ให้น้ำมันฮ้อนเด้อ น้ำมันฮ้อนบ่ได้ ไหม้
โอ้ หอมเนาะ โอ้ ถ้าผัดเครื่องก็หอมแล้วพี่น้อง
โอ้ ตาย
นี่ครับพี่น้อง เครื่องเทศเขาก็ได้ที่แล้วครับ ลงเลยลูกพี่
จับหนึ่งก็คือ
เนื้อก็คล้ายๆ เนื้อตะพาบเนาะ
เออ กันเลย
ละหอมครับ หอมแฮงครับพี่น้อง ผมมีคำบรรยายมันหอมโพด
อ้าว ตะหลิวหัก
รอสักครู่ครับพี่น้อง ใส่ซอสเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หลายเด้อเค็ม อันนี้เกลือเด้อ
รสเด้อพี่น้องเด้อ
เกลือ น้ำตาลมา
น้ำตาล น้ำตาลนิดนึงครับพี่น้อง พริกไทยกับใบมะกรูดครับ ใส่แบบนี้เลยครับ
นี่แล้วใส่สีดำ
เอ้ย ของแท้เนาะ แบบลูกทุ่งเขาครับ
โอ้ย
น้ำมันหอยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ กะเพราเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ขาดบ่ได้เลยครับ
ปรุงเทื่อเดียวจบ
ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้อง เออ กินนำกันครับ
มีสีสันสำเร็จแล้วเนาะ ยังแดงคักแท้
ซิมมึงดูลูกพี่
บ่เป่าบ่ได้เด้อนี่
เป็นจังได
เค็ม
หึ
ได้การ ได้การ
เออ
ได้การ
บ่
นี่เหรอ รูดซ้อนอีก
ของแท้บ่
ของแท้ สุดเท่านั้น
เฮ้ย จวดเลย
โอ้ย ไฟ ไฟ ไฟเขายังเนี่ย
หัว ลงภาคใต้เลยวะ
ลงภาคใต้เลย
นี่ครับพี่น้องครับ
กินดินทรายนี่ล่ะ
นี่ครับพี่น้องครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่ครับ
ป้อนกระดาษทรายเข้าปาก
เดี๋ยวเดียว
ผัดเผ็ดปลากระเบนครับ ผัดฉ่าก็ได้ครับ
บ่กินแล้วได้ลอกหิน
อันนี้ต้มยำบ่มีนะครับนี่ต้มยำแบบบ้านๆนะครับ
พวกมีดลอกหินมันจังมากิน
แม่นบ่
คือกระดาษทรายนี่ล่ะหนังมันหั่น
นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ด
บรรยากาศทีมงานครับพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ขอบคุณกับมาด้วยครับเด้อครับ ตัวรักครับน้องอุ้ยครับ ครับแต่นายสร้างโกสุมจะไปทางไหนบุ
อย่างเดียวมันเป็นตอนน้อยอยู่
ไม่สั่งกำลังตามมา
ตอนน้อยเป็นตอนน้อยอยู่
โอ้ของแท้เลยเนี่ย
มันไปกรีดยางกันเนาะ
น้องเอ้ย
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาครับ
จวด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 
เขาตุ้มชิงก็ไปใส่ไว้โยน
ในปลากระเบน
หน้าหั่น
ในอีสานบ้านดอน
สองตัวมันกินยังบ่
อะไรครับ
อ้อมกันบ่
สุดเท่านั้น
ทางแยกมีกบอยู่สอง
จานน้ำแดงให้ยาย
ครับนี่ครับพี่น้องครับ
ยิ้มโกโก้นะ
เห็นแล้วเขาก็ให้แม่ยายกินน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างรถ
นี่ครับ
ฝนตกมันก็ได้ล้าง
เอาซิมมึงดูยายเป็นจังไหนยายนั่น
แต่ว่าแกงน้ำส้มนี่แซ่บเลยกันกินแต่ตอนไม่ส้มเพราะว่า
มันเค็ม
ถ้าตอนใหญ่นะ มันจะบ่คือไก่แต่มันบ่ซึมของจริงเขาย่ำไปมันจะได้อันธรรมชาติของมันปลากระเบนบัดนี้เขาบ่คุ้นชินกับการแกงใส่น้ำไม่ส้มเขาก็เลยบ่ลึง
โอ้ยอีสานเนาะ
เลยว่าบ่แซ่บ
บ่แม่นมันบ่แซ่บมันแซ่บมันเค็ม
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เด้อฝากติดตามมาคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปแค่นี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับต้มยำครับต้มยำต้มยำ
สุดยอด